สวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายที่มัน โตแล้วนะคะ มันอยู่ข้างนอกมันไม่ตายนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะพี่จุ๋มก็ตัดให้มันเป็นกอเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้ เอามาแยกมาปลูก ใหม่ให้เป็นสามกอค่ะ นะคะดูสิคะรากเยอะแยะเลยเนี่ยนะ เราก็มาใส่ ในกระถางนี้ นะคะ ให้รากมัน เติบโตนะคะ เอาดินมาใส่ ในนี้ก็มี ขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ กับ ปุ๋ยปุ๋ยหมัก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็น นี่นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันโตมันหนาวอ่ะข้างนอกหนาวแต่ว่าเนี่ยมันยังเห็นไหมฮะว่ามันกำลังกำลังงอกใหม่ แสดงว่า แสดงว่า กุ้ยช่ายเนี่ยมันก็ทนหนาวพอสมควร นะคะ พี่จุ๋มก็เอาขี้ไก่มาเติมเพราะว่ากุ้ยช่ายนั้นเป็นกิน เป็นผักกินใบค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องการไนโตรเจนสูงนะคะ ผักกินใบ เราก็ได้มาสามกอ นะคะ สามกอ ให้รากเยอะๆเลยมันจะได้ รอดแล้วก็โต นะคะ เราก็เอาดินมาใส่ไว้ น่าค่ะ รากเยอะแล้วค่ะไม่กลัวแล้วค่ะไม่กลัวว่าจะเป็นอะไร นะคะ แล้วก็มันมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ข้างล่างนะคะเนี่ย มันมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ข้างล่าง รับรองว่าโตแน่ๆนะคะไม่กลัวเลย อันนี้ มีอีกอันหนึ่ง ดินดินในช่วงนี้ไม่ต้อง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 เติมน้ำนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันเปียกค่ะเปียกมากๆเลย อันนี้เราจะทำเป็นสองกอ นะคะ เนี่ยค่ะ แยกเป็นสองกอเพราะว่าถังกระถางมันเล็กค่ะ เดี๋ยวต้องใส่ ขี้ไก่ซะหน่อย ขี้ไก่ก็จะช่วยให้มันโตไวๆ เราจะได้กิน เร็วๆ <laughs> โอ้ดีใจค่ะ ดีใจกุ้ยช่ายไม่ตาย นะคะ เห็นไหมฮะ เนี่ยค่ะ ต้นมันยังโตอยู่เห็นไหมนะคะ หนาวขนาดนี้มันยังโตอยู่เลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศ พอทนได้ จุ๋มก็หาโอกาสออกกำลังกายค่ะ ชอบเอามือเปื้อนขี้ดิน นะคะ ชอบเอามือเปื้อนขี้ดิน อู้เราได้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ นี่ค่ะกอนี้ กอนี้ได้อีกกอหนึ่งค่ะ น่ะค่ะ ได้อีกกอหนึ่ง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ได้อีกกอหนึ่งเดี๋ยวเราเอาดินมาใส่ เพิ่ม จากหนึ่งกอ ก็มาเป็น สามกอนะคะสี่กอ สี่กอใหญ่ๆค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดู ผลงานเราตอน เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนหน้า หน้า เนี่ยค่ะสี่สี่กอเห็นไหมฮะ หนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ เนี่ยนะคะ ดีใจมาก วันนี้ ได้ ปลูก <laughs> ได้ปลูกกุ้ยช่ายค่ะ นะคะเดี๋ยวพอ หน้า พอหน้า สปริงนะคะ ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ มันก็จะโตเยอะแยะไปหมดเลยนะ สี่กอ เหลือเหลือแหละค่ะนะคะทำกุ้ยช่ายกิน ทำได้บ่อยๆด้วยโอเคไหมคะ โอ้ดีใจค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์ค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราไปปลูกทิวลิปส์กับดัฟโฟดิลกันอีกค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ